เพียงแค่คุณใส่รูปโปรไฟล์ลงไปในแอปตอนนี้ กดสลับตัวไม่มีค่าใช้จ่าย
ผมไม่เคยเจอใครที่เหมือนคุณมาก่อนเลย เราเลือกคุณแล้ว คุณยินดีจะมาร่วมรับความท้าทายกับเราไหม
โชคดีครั้งนี้ได้มาช่วยคุณสร้างหนังสือเล่มใหม่ ผมคือบก.ฝึกหัดจากซานกวนเคาเจอร์ รับผิดชอบดูแลงานคุณเฝิงเทียนหลานครับ
ดูก็รู้ว่าคนอย่างคุณไม่เข้าใจฉัน หัวก็ไม่ไวเท่าไหร่
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาดื่มที่นี่ทุกวัน แถมยังติดหนี้ฉันอยู่
เท่าไหร่ครับ
38,000
เท่าไหร่นะ
เสี่ยวเฝิง สถานการณ์เป็นยังไงบ้างอะทุกอย่างราบรื่นดีไหม
หัวหน้าครับ นักเขียนหวังคนนี้ชอบปั่นหัวคนจริงๆอะ
เอางี้แล้วกัน ฉันจะแก้ข้อตกลง
ห้ามคืนคำนะครับ
ถ้าคุณขับรถไปส่งฉันที่บ้าน ฉันจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณฟัง
บ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ
ชงไห่
ระยะทางจากปักกิ่งถึงฉงไห่คือ 2,367 กิโล
สวัสดีครับ บริการสลับตัว ไม่ทราบมีอะไรให้ช่วยเหลือครับ
ลู่จือหวินอยู่เดี๋ยวนี้นะ เธอเอาชีวิตฉันคืนมานะ
คุณเลือกสลับตัวแบบถาวรเองนะ ตอนนี้มันเป็นของฉันแล้ว ไม่ใช่ของคุณ
ผมยังไม่เข้าใจเลย สุดท้ายแล้วจือหวินเป็นยังไงครับ
ฉันควรพูดว่าคุณไร้เดียงสา หรือว่าคุณซื่อบื้อกันแน่
เกิดอะไรขึ้นกับเธอเหมิงเหมิงคิดจะทำงานอยู่ไหมเนี่ย
บางทีผมก็รู้สึกไม่เข้าใจคุณเลยอะ
ทุกคนน่ะต่างก็เคยมีช่วงที่อิจฉาคนอื่น แต่กลับลืมไปว่าชีวิตตัวเองก็มีความสุขดี
อยากลองมีชีวิตที่ไม่เคยมีมาก่อนไหม
แม็กซ์ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง